ระเบิดความหวาน ในที่สุดก็ได้ฤกษ์ดี นัดรวมตัวเพื่อนซี้แบบยกแก๊งจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดย้อนหลังอย่างเป็นทางการสำหรับชมพู่อารยา เอฮาเกตซุปตาร์ตัวมัมดีกรีคุณแม่ลูกสาม ซึ่งบรรยากาศภายในงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและเป็นส่วนตัว แต่ก็ยังคงอบอวลไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาเหมือนเช่นทุกปี ขณะเดียวกันทางด้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์คุณสามีสุดที่รัก ผู้ที่นำเอาภาพถ่ายช่วงเวลาแห่งความสุขดังกล่าวมาแบ่งปันผ่านช่องทางอินสตาแกรม น็อต วิศรุต พร้อมแคปชั่น Happy Birthday Mama ก็ได้ระเบิดความหวานใส่หน้าจอระดับ 10 เต็ม 10 ด้วยเพลงประกอบอินเทรนด์สาบานได้เลย โดยเจ้าตัวคัดมาเน้นๆ ตรงท่อนที่ร้องว่าสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอรอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน เพื่อเป็นการการันตีรักมั่นหนึ่งเดียวไม่มีเสื่อมคลาย แถมบรรดาภาพถ่ายก็ยังแอบมุ้งมิ้งไม่เบา ไม่ทั้งโอบทั้งกอด ทั้งชวนกันเซลฟี่นะ จุดนี้เล่นเอาแฟนคลับบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ฟินจิกหมอนกันน่าดูเลยทีเดียว